เสร็จเรียบร้อยครับ กุ้งผัดน้ำพริกเผาครับ กลิ่นหอมน่ากินมาก สวัสดีครับ บิ๊กบอสChannel เรื่องกินเรื่องใหญ่ ครัวคอนโดวันนี้นะครับ ขอเสนอเมนู กุ้งผัดน้ำพริกเผานะครับ วัตถุดิบของเรานะครับ ก็จะมี กุ้งขาวนะครับ แกะเปลือกแล้ว น้ำพริกเผาครับ โหระพา เป็นเมนูง่ายๆครับ เครื่องปรุงก็จะมี ซอสหอยนะครับ ซอสปรุงรส น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ เรามาลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยน้ำพริกเผาครับ แล้วก็ผัด น้ำพริกเผาให้หอมเลยนะครับ หลังจากนั้น ตามด้วยกุ้งครับ วันนี้ผมใช้เป็นกุ้งขาวนะครับ แกะเปลือกถอดหางออก จะได้กินง่ายๆนะครับ เติมน้ำลงนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่ให้กุ้ง สุกได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะผัดให้กุ้งสุกประมาณ 50% นะครับ แล้วก็ปรุงรส เป็นเมนูง่ายๆนะครับวันนี้ ปรุงง่ายมากเลย ใส่ซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรสครับ ตามด้วยซอสหอยนางรม กลิ่นหอมมากเลยนะครับ น้ำตาลนิดหน่อยครับ หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ วันนี้ก็ ใช้ น้ำพริกเผาที่ค่อนข้างที่จะเผ็ดนิดนึงนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใส่เยอะมากนะครับ ชิมหน่อยนะครับ ขอเติม ซอสปรุงรสอีกนิดนึงนะครับ ทำอาหารก็ค่อยๆทำไปชิมไปนะครับ ค่อยๆปรุงนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ ใบโหระพาครับ ใส่ใบโหระพาเยอะนิดนึงนะครับ ใส่เยอะหอมดีครับ ผัดให้ใบโหระพาสุกนะครับ เพราะถ้าเกิดว่า ใบโหระพาไม่สุกเนี่ยมันจะดำไม่สวยนะครับ พอใส่ใบโหระพาไปปุ๊บ กลิ่นหอมมากๆเลยครับ หน้าตาน่ากินมากครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กุ้งผัดน้ำพริกเผาครับ กลิ่นหอมน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กุ้งผัดน้ำพริกเผา วันนี้ผมใช้เป็นกุ้งขาว แกะเปลือก แกะหางออกให้หมดเลยนะครับ จะได้กินง่ายๆนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ ลองทำกันดูนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูจากเรา แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าครับ สวัสดีครับ